แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิงก์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบนะครับ เป็น component ต่างๆ ที่เราไปครอบมา เช่น Digital Library Library Management นะครับ ประวัติในการ Search ต่างๆ นะครับ เราลองเราลองค้นหาอะไรดูสักอย่างดีไหมครับ อย่างเมื่อกี้เราค้นคำว่ากฎหมายใน Koha ใช่ไหมครับ เราก็ลองกฎหมายบ้างสิ เจอไหมนะครับ ค้นหา เราก็เจอกฎหมายนะครับ เป็น resource ที่อยู่ใน Koha นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาใน VU File นะครับ ถ้ามีปกก็ขึ้นปก จะเห็นว่าเราสนับสนุนปกภาษาไทยด้วยนะครับ ถ้าไม่มีปกมันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ที่สำคัญที่เป็นจุดเด่นนะครับ อันนึงก็คือเห็นว่าถ้ามันเป็น resource ที่เป็นหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดเนี่ย มันบอกสถานะได้ทันทีเลยว่ามีใครยืมไปหรือเปล่านะครับ อย่างนี้มันบอกว่า available ก็คือยังไม่มีคนยืม คุณอยากยืมคุณก็สามารถไปที่ห้องสมุดแล้วก็ยืมได้ทันทีนะครับ จริงๆ มันมีฟังก์ชันในการจองไว้ได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเล่มนี้จะยืมนะ แต่ยังไม่ไปไปห้องสมุดไม่ทัน ขอจองไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้าห้องสมุดสนับสนุนก็สามารถจองไว้ได้นะครับ ทางด้านขวาจะเห็นว่ามันจะมี list เหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นใน Koha นะครับ คือเป็นการตีผลลัพธ์ในการค้นหาให้แคบลงมานะครับ เราสามารถตีผลลัพธ์ให้แคบลงได้ในในแง่ต่างๆ เช่น เราอยากรู้เฉพาะเรื่องกฎหมายของเมื่อกี้เราดูของใครนะ คุณสุรศักดิ์วาจาสิทธิ์นะครับ เราอยากจะรู้เฉพาะคนนี้แล้วก็สามารถคลิกเข้าไป มันก็จะตีผลลัพธ์ให้แคบลงมา เฉพาะกฎหมายนะ ที่คุณคนแต่งเป็นคุณสุรศักดิ์วาจาสิทธิ์เท่านั้นนะครับ มันก็แสดงออกมาให้ดูครับ เราลองคลิกเข้าไปสักหนึ่ง item ครับนะครับ นี่เป็นหน้าจอนะครับ มันจะบอกว่ารายการที่ใกล้เคียงกับ item ที่เราแสดงมาเนี่ยมีใครบ้างนะครับ จะเห็นว่าของคุณสุรศักดิ์ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ มันสามารถบอกได้ มันสามารถให้เราแชร์นะครับไอ้ item นี้กับคนอื่นได้นะอีเมลหาเพื่อนซิ item นี้น่าสนใจมากเลยนะครับอีเมลหาเพื่อนซิหรือว่าเก็บไว้ในรายการโปรดวันหลังเรา login กลับเข้ามาในระบบเราอยากเห็นว่าเรามีหนังสือเล่มไหนที่เราเคยสนใจไว้แล้วก็กดเข้าไปในรายการโปรดได้นะครับ หรือว่าอันนี้นะครับที่สำคัญที่ผมว่าเมื่อกี้คือ import record นะครับลองกดดูครับปึ๊บนะครับลองกด import record ครับ มันจะสามารถให้เรา import ไป EndNote Zotero หรือว่า RefWorks ได้ทันทีนะครับ ข้างล่างจะเป็นรายละเอียดต่างๆของของตัว item นี้นะครับ อย่างนี้ก็คือข้อมูลที่มันอยู่ในห้องสมุดมันอยู่ตรงไหนนะครับนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะเข้าไปในระบบ Koha ที่ตัว item นั้นให้เราได้ทันทีนะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ Koha ทันทีเราจะดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะเรากลับไปที่ View File ครับ เราสามารถดูอย่างอื่นได้ถ้ามันมีนะครับ เช่นรายละเอียดอื่น ๆ ของหนังสือนะครับ ความคิดเห็นนะครับ ที่มีการแชร์กันไว้นะครับ ที่ผมบอกว่าเรามาคอมเมนต์ซิสมมติผมอ่านเล่มนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ผมอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมผมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือบทวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ ครับ อันนี้เป็นของ Hi-Fi คร่าวๆนะครับ กลับมาที่สไลด์กันต่ออีกนิดนึงนะครับ ส่วน High Harvester นะครับ ผมคงไม่คงรายละเอียดแล้วนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ดึง Metadata จากส่วนต่างๆ มาประกอบกันให้ตัว HiFi มันเอามาใช้นะครับ ก็คือเราใช้มาตรฐานเป็นหลักนะครับ ทีนี้มีเรื่องที่อยากจะพูดอีกนิดนึงก็คือเมื่อกี้เราเห็น ครับการ การเชื่อมต่อกันครับของ องค์ประกอบต่างๆ ในตัวระบบห้องสมุดแล้วนะครับ ในตัวระบบ HiLib แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้ว HiLib มันไม่ได้เชื่อมต่อกันแค่ข้างในตัวมันเองอย่างเดียวนะครับ มันยังเชื่อมต่อกันเองได้ด้วยนะครับ อย่างที่อาจารย์วิลาศว่าไว้ เราอยากจะสร้าง เป็น network ของห้องสมุดเข้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น HiLib แต่ละตัวเนี่ยมันสามารถลิงก์เข้าหากันได้เป็นเครือข่ายของ HiLib ได้ครับ หน้าต่อไปเลยครับ เราสามารถสร้างเป็น network นะครับของคนที่ใช้ HiLib เหมือนกันนะครับ เพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างที่ผมผมว่าเมื่อกี้นี้ครับ เราสามารถ search ข้ามแลกเปลี่ยนข้อมูลข้ามแชร์ความคิดเห็นข้ามกันระหว่างเครือข่ายของระบบต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับเราได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราสามารถสร้างเครือข่ายของเครือข่ายได้อีก เราจะมีเครือข่ายย่อยๆ ตามแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งเครือข่ายทั้งหมดนี้สามารถรวมตัวกันเพื่อเป็นเครือข่ายใหญ่ สมมติอย่างนี้ว่าเรามีเครือข่ายแต่ละภาค เรารวมเครือข่ายแต่ละภาคมาเป็นเครือข่ายระดับประเทศได้นะครับ ต่อไปครับ อย่างตัวอย่างเครือข่ายที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือตัวอย่างของระบบคิดดีนะครับห้องสมุดคิดดี ซึ่งมีเครือข่ายของ เอ ไอ ที เชื่อมต่อกับเครือข่ายของมศวอยู่นะครับ ซึ่งมศวก็จะมีเครือข่ายสสวท เอ ไอ ที อาจจะมีเครือข่ายกกตที่ที่เชื่อมกันอยู่เป็นนี่เป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่อาจารย์วิลาศว่าไว้ว่าครับว่าที่เราทำเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่าง เป็นระบบต้นแบบอันหนึ่งนะครับ Hybrid Library นี่ไม่ได้มีแต่ HiLib ตัวเดียวมีตัวอื่นด้วยนะครับ ระบบไหนก็ได้ที่เป็น Hybrid Library ที่อ้างอิงมาตรฐานเดียวกันกับเราเนี่ยสามารถมา join network สามารถมา connect กับเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ เช่นนะครับอาจจะมี HiLib บางคนอาจจะไม่ใช้ HiLib เป็น system อย่างอื่นนะครับขอให้ทุกคนใช้ standard เดียวกัน standard Metadata เดียวกัน format เดียวกันโปรโตคอลเดียวกัน เราสามารถเชื่อมต่อกันเป็น network เดียวกันได้ครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าคุณ ครับ นอกจากนั้นในส่วนของ HiLib เราสามารถ เลือกใช้เฉพาะบางโมดูลที่เราต้องการได้นะครับ หรือว่าเพิ่มเติมบางส่วนที่เราต้องการได้ใช่ครับ เช่น ผมบอกว่าผมไม่ชอบ Koha ผมเอาอะไร Autolib มาแทน ซึ่งมันก็เป็นระบบที่ดีก็แทนได้นะครับ หรือว่าผมไม่อยากใช้ DSpace ผมอยากใช้ Fedora ก็ได้นะครับ ผมเขียนเองบางส่วนเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเห็นว่าเราจะค่อนข้างเปิดมากนะครับ เราก็มีตัวเลือกอื่นๆ ให้เราเลือกใช้ได้มากมายในแต่ละโมดูลนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในการเชื่อมต่อกันให้ได้แบบนี้นะครับ มีสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นมาให้ได้ก็คือเราจะต้องมีบางอย่างที่ common กันก็คือ standard ในการจัดเก็บ Metadata Protocol แล้วก็ Content นะครับ เรามีความต้องการที่จะ สร้าง common infrastructure สำหรับ library resource ร่วมกันอย่างที่ท่านอาจารย์วิลาศว่าไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็นะครับจะสร้างให้เกิดขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องมี standard นะครับ นอกจาก standard แล้วก็ต้อง Open ด้วยนะครับ Open Content Open System Open Source ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราก็ต้อง Open Mind โดยเขาเปิดใจให้กว้างครับ
ครับ เนื่องจากเวลาก็ เหลืออยู่ไม่นานนะครับผมผมขอก็คงจะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะก็สรุปเนี่ยระบบที่เราทำขึ้นมานะครับจะเป็นระบบที่สามารถที่จะรวมระบบการบริหารจัดการห้องสมุดธรรมดากับกับห้องสมุดดิจิทัล เข้านะครับแล้วก็สิ่งที่เราเอา component มาเนี่ยมันจะเป็น Open Source แล้วก็ตามมาตรฐานทั้งหมดนะครับก็อยากจะให้เราช่วยกัน คิดต่อไปนะครับว่า จะนำไปใช้หรือว่าจะทำประโยชน์อย่างไรต่อไปนะครับ ครับก็คงจบเพียงเท่านี้แต่ถ้ามีคำถามอะไรก็ ยินดีนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่ามีท่านใดมีคำถามสงสัยไหมคะ